สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดีหมู่เพื่อนที่ อ่ารับชมและติดตามช่องทางบ่าวไลพาม่วนพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้มาเบิ่ง ทางบ่าวไลเนาะพบกับบ่าวไลหรือว่าเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้ทางบ่าวไลก็สิมาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง อ่า วิธีหรือว่าขั้นตอนของทางบ่าวไล อ่าจะ ติดตั้ง รั้วบ้านเนาะติดตั้งรั้วใหญ่แหละพี่น้องรั้วบ้านใหญ่รั้วใหญ่ เนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเพราะว่าทางบ่าวไลตอนนี้กำลัง นั่น สานเหล็กแหละกำลังตั้ง อันนั้นพื้นที่ต่างๆพี่น้องเนาะและทางบ่าวไลก็สินำพาพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนทางบ่าวไลเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวไลสิพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับ วิธีหรือว่าขั้นตอนทางบ่าวไลจะเท เนาะพี่น้องเนาะ เทเพื่อจะติดตั้ง รั้วบ้านนะพี่น้อง รั้วบ้านบ่าวไลก็ค่อนข้างใหญ่แหน่หน่อยหนึงหกเมตรพี่น้องทางบ่าวไลเฮ็ดหกเมตรเนาะ เพื่อให้รถรางพาหนะอวยเข้าออกง่าย วันนี้เรามาเบิ่งว่าทางบ่าวไลเฮ็ดอะไร ตัวนี้นี่ทางบ่าวไลอันนั้นนะพี่น้องสานเหล็ก เนาะ นี่พี่น้อง เฮาสานเหล็กนี่ก็เปรียบเสมือนว่าเฮาคือเฮาสานเหล็กเสาเหล็กคานทั่วไปนะพี่น้อง ทางบ่าวไลสานเหล็กนี่หนาสิบสองพี่น้องเนาะปอกสิบสองคูณสิบสอง ระยะห่างกันที่ว่าทางบ่าวไลเฮ็ดก็ ห่างจากตัวนี้ก็สิบห้าเซนพี่น้อง เหล็กนี่ทำอะไรใช้เหล็กสิบตุ้ยเลยพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ อันนี้แม่นเหล็กสิบตุ้ยหรือว่าเหล็กสิบใหญ่นะพี่น้องเนาะอันนี้แม่นเหล็กสาก อันนี้ทำอะไรก็จับระดับเรียบร้อยนะพี่น้องนี่วัดเทียง บัดนี้ระยะห่างจากหัวตัวนี้พี่น้องเนาะ จากหัวที่ว่า หัวเหล็กสากหรือว่ามุมเหล็กสากนี่พี่น้องที่เราจับระดับนี่ทำอะไรจับระดับนี่พี่น้อง นี่ สิบ สิบสามเซนพี่น้องเนาะแต่นี่ไปหานี่สิบสามเซนไปหาเสาใหญ่นี่สิบสามเซนเนาะ วันนี้ทำอะไรเฮ็ดแบบว่าความมักอันนั้นสำบายเนาะ ทำอะไรหลังจากว่าอะไร มัดมัดข้านแล้วแล้วแล้วทำอะไรก็เอา ตู้จอดมาเสื่อมเหล็กสากนี่ติดกันเลยพี่น้องเนาะนี่ ติดกันเลย ติดกับหลังคาเลยพี่น้องเพื่อให้มันแน่นหนาเลยพี่น้องเนาะ นี่ติดกันพี่น้องว่าอะไรจอดติด ติด นี่ทำอะไรก็จับระดับน้ำเรียบร้อย เนาะไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ค่อนข้างว่า ฉะนั้น ยาวพอสมควรนะพี่น้องหัวหกเมตรก็ตามมาตรฐานของ หัวหกเมตรก็เขาก็ต้องเทล่างหรือว่าเท ร่องประตูเนาะตัวตีนประตูนี่แม่นสิบสองเมตรนะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เกี่ยวกับ ทางบ่าวไลเทนี่กว้างส่ำไรเนาะ แม่น ประมาณหน้าเสาหาพี่น้องนี่ แต่ข้างนี้เนาะข้างนี้ข้างนี้ห้าในนี่หน้าเสาหา แต่ความความความลึกหรือว่าความสูงของหน้าคานก็ประมาณ หน้าเศร้าเนี่ยพี่น้องเนาะ ถือว่าเศร้าคูณเศร้าหา เพื่อยังให้มันหามน้ำหนักเด้พี่น้อง เนาะนี่ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะเมื่อไรจอดติดนี่พี่น้อง เหล็กสากถือว่าติดถาวรเนาะ อันนี้แม่นทั้งว่าไร จับระดับน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ ถือว่าได้ระดับ เนาะบ่ผิด อย่างเนาะ ตัวนี้ก็แม่นตัวยึดนะพี่น้องเด้อนี่ ตัวที่ว่ายึดเฮาจะ ใส่ ไม้ที่ว่าไม้เศษเฮาตอกใส่ดินให้มันแน่น หลังจากนั้นเราจะใส่ไม้ตัวนี้ เพื่อค้ำไปหา หาโตโตโตคานที่ว่าเฮาได้ เทไว้เนาะนี่ก็ใส่เด็กลวดนี่พี่น้องยึด ยึดดึงขึ้นอะไรพี่น้องนี่เด็กลวดดึงขึ้นเพื่อหยังเพื่อให้มันได้กับเส้นนี่พี่น้องนี่เนาะนี่เด้ ถ้าเฮาบ่ดึงมันจะบ่ได้เส้นพี่น้องเนาะนี่ มัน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 จะได้กับเส้นแบบนี้แบบว่าน้ำความเที่ยงก็ที่ว่า ให้มันละเอียดพี่น้องเนาะ แล้วเฮาเบิ่งตัวนี้เติมพี่น้อง สำหรับตัวนี้นี่แม่น อ่าพี่น้อง อาจอาจจะถามว่าเป็นหยังมันคือ กว้างออกมาอีกเนาะ บอนนี้ทางว่าไรจะตั้งจะตั้งเสานี่พี่น้อง บอนนี้ จะตั้งเสาเพื่อว่า บัดเวลาเขาตั้งประตูแล้วเขาจะเอาเสา ตั้งขึ้นใส่เนาะนี่พี่น้อง เอาเสาตั้งขึ้นใส่ไป เพื่อหยังเพื่อกันประตูบ่ให้ประตูล้มอันนี้พี่น้องนี่เนาะตัวนี้ นี่พี่น้อง ตัวนี้มันจะออกมาหน่อยนึงนะเขากันประตูเพื่อให้ประตูล้ม หลังจากทางว่าไล่เท เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทางว่าไล่ก็จะไป เฮ็ดหัวต่อเนาะ หัวนี่ก็ ประมาณตามแต่ทางว่าไล่คิดไรก็ หกเมตรคูณสองเมตรเนาะพี่น้องเนาะหัว บัดนั้นเราจึงไปเบิ่ง ขั้นตอนที่ว่าทางว่าไล่จะเท เนาะ แล้วก็ทางเฮ็ดหัวตืม และมีตัวนี้พี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่น บนหัวหัวหัวเหล็กสากที่ว่าทำอะไรสีนี่แม่น เขาจะเอาเหล็ก เหล็กกลมเนาะสิบสองหั่นแหละพี่น้องเนาะ ทางบ้านทำอะไรเอิ้นเหล็กสิบสอง เนาะถือว่าเหล็กสิบสองก็คือสิบสองมิลน่ะนี่พี่น้องนี่เฮาเฮาเฮาจะมาจอดใส่หัว เปรียบเสมือนกันแน่นี่พี่น้องเนาะเวลาเฮาจอดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคือว่าอะไรเอามือนบใส่นี่ ไปเลยเพื่อว่าให้ร่องประตูมันเข้ากันนี่พี่น้องตัวนี้ทางว่าอะไร คาดว่าเทแล้ว เทเทให้มันเต็มหนาแล้วแล้วทางว่าอะไรจะเอา เหล็กมาจอดใส่พี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง เกี่ยวกับ ขั้นตอนเบื้องต้นที่ว่าทำอะไรกาเกียมก็สิมีประมาณนี้ จ้าวันนี้เฮาก็มาสืบต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสืบต่อในการสมปูน ตอนนี้ทำอะไรก็กับอ่าน้องน้ำฝนกับสะดอนก็ สมปูนไว้แล้วพี่น้องสี่สอบ เนาะ คาดว่าคือสิพอแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะสี่สอบคือสิพอแล้วก็สิเทไปนี่พี่น้อง สืบต่อพี่น้องตอนนี้ก็กำลังอ่า สมปูนเท สองสาวเพิ่นกำลังสมปูนพี่น้องเอ้ย กำลังสมปูนที่เท ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเทพี่น้อง เริ่มเท นานา ตัวนี้ว่าไร กำลังปาดหนามันพี่น้องเอ้ย นี่ เขาจะจง จง หัวเล็กสากไว้ประมาณนี้นะพี่น้อง คือว่าไรว่าเบื้องต้นเนาะมันนะก็เอาเล็กสากมาเอาเล็กอ่า สิบสองมิล ล่างหล่อมาจอดเขาเนาะ ถ้าจะให้หัวเล็กสากโผล่โผล่ขึ้นได้หนึ่ง โผล่ขึ้นประมาณ ประมาณครึ่งเส้นนี่นะ จ้าพี่น้องตอนนี้ก็ ทางว่าไรก็กำลัง เทพี่น้อง <laughs> เทกะ เบิดปูนซีสอบพี่น้องแต่ว่า ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเลย ยังอยู่ประมาณ สี่เมตรพี่น้อง เนาะ สิบสองเมตรยังอยู่ประมาณสี่เมตร แล้วสิพาพี่น้องมาเบิ่งเติมมา ขั้นตอนของทางว่าไรเทแล้วกะ เฮ็ดแบบใดเทจงไปได้หน่อยเนาะอันนี้ ตัวนี้ทางว่าไล่เทพี่น้องเทเทปกเล็กสากนี่พี่น้องนี่ อันนี้เป็นเล็กสากที่ทางว่าไล่เทปกเนาะ วันนี้เล็กสากที่ว่าเฮาเทปกนี่ เฮาจะให้มันพ่นขึ้นประมาณ เส้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ พ่นขึ้นประมาณเส้นหนึ่ง เพื่อยังพี่น้องเพื่อเขาจะเอาเหล็ก เหล็กนะสิบสองมิลนะพี่น้อง เนาะ เหล็กสิบสองมิลนะนะพี่น้อง หรือว่าเอิญเหล็กสิบสองมาจอดติด พี่น้องคือว่าไรเสนอเบื้องต้นจอดติดสินี่ เพื่อให้บักล้อ ล่างบักล้อประตูมันแลนพี่น้องเนาะ พี่น้องเลย ตอนนี้ สองสาว สองสาวกำลังเมื่อยแห้งพี่น้อง จักรถนะฮะ สามรถเดี๋ยวพ่อไปเอาปูนมาวันนี้ สิสมอีกสอบสอบนึงกับเครื่องขาดว่าคือสิสำเร็จเนาะ สองสาวกำลังเมื่อย <laughs> ตอนนี้ น้องลำฝนกับสาวดอนซอยซอยซาง เนาะ
บอกกันมันเมื่อยหลิน
สบายดี
หันเดอ้าว
สบายดีพี่น้องป้องป้าย มือนี้หา เทบอ มันอยู่ใส่
ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเอ้ย
เลย
ใกล้
<laughs>
เด้
สิแล้วแหละ
มามาเบิ่งบ่อไหลเห็ดเด้อ นี่ บ่อไหลเห็ด เห็ดนะแล้วก็เทบอแล้วก็เทบอ
ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ยยังไงหนึ่ง
อ้าวคือเทไปจนสุดอ่ะนะ
ประตูอันนี้
เออ โอ้โหเออ
เขาดึงลากไปเลย
เออเวลาเฮา
อ่าไปลาก
เวลาเฮาเปิดเฮาปิด
ไก่เจ้ามันเมื่อวานนี่พุ่นละ นี่แต่เมื่อวานเราบ่ได้เอิ้นเจ้ามีแต่ว่าค้างนี่แล้วเรามาทำเอง ห้องจนคำเลยจุหอยลายไก่ โอ้ฮอดทันนี่แล้วพี่น้องมอแล้ว <laughs> ฮอดสิแล้วแล้ว เมื่อยขนาดเฮ็ดแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ย
สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้วมือเบิดมือ
ประตูเฮากว้างแน่เนาะหกเมตรถูกบ่ แม่นอะ ประตูเฮากว้างหกเมตรบ่
พี่น้องก็ สำหรับ การ เทตีนประตูของวะไลเนาะมื้อนี้ก็ ถือว่าสำเร็จพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเบิดปูนผู้ดี หาสอบเครื่องพี่น้อง <laughs> เอาไปน้องๆนี่ทางวะไลนี่ พี่น้องก็มาเบิ่งเลยพี่น้องทางวะไลก็เทสำเร็จพี่น้องนี่ เนาะ สำเร็จมื้ออื่นก็ ทำอะไรก็สิได้สืบต่อแล้วก็สิเฮ็ดคลิปอีกเนาะมื้ออื่น มื้ออื่นสิเฮ็ดอ่า ปัดโค้งประตูพี่น้องสิเฮ็ดโค้งประตู แล้วก็สิติดตั้ง เสา แล้วก็เฮ็ดโค้งประตูไว้เนาะคาดว่ามื้ออื่นคือสิเฮ็ดโค้งคาดว่าคือสิสำเร็จคันว่า ฝนบ่ตก <laughs> เพราะว่า เฮ็ดโค้งประตูแล้วหลังจากนั้นทำอะไรก็จังสิกบใหม่แล้วเนาะแล้วก็มอบให้พี่น้องเบิ่ง เนาะเบิ่งเติม <laughs> เทแต่เฮ็ดเฮ็ดผู้นี้ เกือบว่าจะเบิดมือพี่น้องเนาะ เบิ่งเติมพี่น้อง สิบสองเมตรพี่น้อง ทำมาคือว่าไรเสนอเบื้องต้นนั่นแหละสิบสองเมตรกะ เศร้าเศร้าหาเส้นคูณคูณเศร้าพี่น้องเนาะกว้างเศร้าหาเพราะว่า คือดังบ่ไล่เว้าเนี่ยพี่น้อง อ่าอยู่ทาง บ้านบ่ไล่นี่มันก็ค่อนข้างดินมันจะบวมเวลาฝนตก แล้วก็รถรถของบ่ไล่ก็เป็นรถค่อนข้างหนักแน่เนาะเป็นรถนิสสันก็ค่อนข้างหนักแน่ก็เลยว่าเฮ็ด ใหญ่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องอาจจะถามว่า ครับว่าครับว่าทางบ่ไล่สิบอกเติมเนาะถามว่าเหล็กตัวนี้แม่นแม่นเหล็กหยังพี่น้องเนาะเหล็กตัวนี้แม่น ทางบ่ไล่จงไว้จงหนวดไว้เวลาเขาสิเทเทพื้นได้พี่น้องเนาะนี่ เทพื้นลงมาเพื่อเพื่อว่า ให้มันบ่ให้มันเป็นผักแล้วเอารถขึ้นมา แต่ที่มีประมาณนี้นะพี่น้องคลิปอ่าทางว่าไล่เทเทตีนประตูมื้อนี้เนาะ เป็นจะได้กะฝากพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงใจให้บ่ไล่นะพี่น้องเอ้ยครึ่งทางแล้วพี่น้องเนาะคนติดตามก็สี่ร้อยป้ายละเป็นจะได้ก็ฝากใน อกกำใจของพี่น้องแชร์ต่อพี่น้องเนาะกดกริ่งกด Subscribe ให้บ่ไล่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พี่น้องส่ำนี้พี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายพบกันในคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องเอ้ย